ร่อนแต่รำแก่หรือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา
ขนิษฐา โธ่ นี่ เจ้าเห็นพี่ไหม พี่เป็นอิสระจากนางคณิตถีแล้วนะ เห็นไหมขนิษฐา พี่ยังไม่ได้มีโอกาสลาเจ้าเลย ขอบคุณ และขอโทษ ขอบคุณที่เจ้าให้โอกาสพี่นะขนิษฐา
ต้องเป็นแม่แน่ๆ พ่อจ๋า แม่เขารับรู้แล้ว พ่อได้ลาแม่แล้วนะจ๊ะ
พี่รักเจ้านะ ขนิษฐา
พ่อจ๋า ยังมีอีกคน รอพบตาของเขาอยู่นะจ๊ะ
ลูกว่าใครนะ ลบหลานตา
โอ้ โอ้ โอ้
นี่เอ้ย ฐานบอกว่าคณิตถีอยู่ในคุกกับอ้ายแล้วนะ เราหลอกพวกมันสำเร็จแล้ว เอ้ยจะไปกับพี่ไหม
ไม่ดีกว่าเพคะ เอื้อยไม่อยากเจอพวกเขาอีก
งั้นพี่ไปก่อนนะ
เพคะ พ่อจ๋า เดี๋ยวเอื้อยไปส่งพ่อที่ตำหนักนะจ๊ะ
ได้สิ ไปด้วยกันไหมลบ
เดี๋ยวลบตามไปพระเจ้าค่ะ
ไปจ้ะ
เห็นไหมล่ะ ถ้ารักลบก็จะได้กอดลบแบบนี้แหละ รักเมื่อไหร่ก็บอกนะ เราจะได้กอดกัน ทำไมเสด็จย่าใจแข็งจัง
ก็คงต้องให้เวลาเพคะ เพราะเนื้อแท้ของพระราชมารดาไม่ใช่คนไม่ดี แค่เพราะว่าทรงถือพระเกียรติเยอะเกินไปเพคะ
ถือยศแล้วไม่หนักเหรอ
หนักสิเพคะ
ลบไม่เข้าใจ
แบบนี้จะเรียกง่ายๆก็คือศักดิ์ศรีค้ำคอเพคะ
ศักดิ์ศรีค้ำคอเหรอ
กลืนคำพูดของตัวเองไม่ลงเพคะ
อาย ทำไมเงียบไปล่ะลูก อาย อายตอบแม่สิลูก อาย หรือว่า อายตายเหรอลูกอายอาย
ลูกเจ้ายังไม่ตาย แต่ตอนนี้คงเครียด จนสติแตกไปแล้วล่ะ
แล้ว
ให้พูดใหม่อีกที ใครกันแน่ที่เลว คนเลวต้องอยู่ในคุกสิ
พวกแกหลอกฉัน
ก็ถ้าเจ้าไม่ละโมบโลภมากอยากได้อยากมี พวกเราคงหลอกเจ้าไม่สำเร็จหรอก จริงไหมล่ะ ทำไมเหรอ มันก็ตลกดีออก นี่เจ้าไม่ตลกตัวเองบ้างเหรอ
ชั่ว แกเป็นคนชั่ว
โอ้ย ทางนี้จ้าทางนี้จ้า องค์หัวชุดรอ เมียชมไม่สบายจ้าขอยาหน่อยจ้า ตัวร้อนจีเลยอ่ะ
ได้ เดี๋ยวเราให้คนเตรียมมาให้นะ
โอ้โหขอบใจมากจ้า
ไอ้โง่ เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วจะได้ขอมาทำไมวะ
ตาย
ตาย
เอื้อย
จ๊ะ
นี่ พ่อว่าให้พ่อไปอยู่เรือนธรรมดาธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องต้อนรับพ่อให้ดีขนาดนี้หรอก จำไม่ได้เหรอตอนเด็กๆอ่ะพ่อก็ให้เอื้อยไปอยู่กับต๊อบหลังบ้าน ลืมแล้วหรือยังไงฮะ
โธ่ พ่อจ๋า ให้อภัยตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ เอื้อยปล่อยวางมานานมากแล้ว อีกอย่าง นั่นแหละจ้ะ คือสิ่งที่สร้างให้เอื้อยขึ้นมาเป็นเอื้อยได้ทุกวันนี้ อย่าโทษตัวเองเลยนะจ๊ะ
โธ่ เอื้อย ลูกนี่ช่างมีจิตใจที่งดงามบริสุทธิ์เหลือเกินนะลูกพ่อ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเอื้อยให้คนเอาชุดมาให้เปลี่ยนนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง พ่อไม่ขอรับอะไรทั้งนั้นแหละนี่ให้พ่อได้แต่งตัวแบบเดิมแบบนี้แหละดีแล้ว <sighs> อีกอย่างนะไอ้พวกแก้วแหวนเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะพ่อก็ไม่เอา แค่พ่อได้ตื่นมาทุกวัน เจอหน้าลูกเจอหน้าหลาน อย่างมีความสุขพ่อก็พอใจแล้วล่ะ
พ่อ
โอ๊ยตายแล้วนี่ จะทำอะไรน่ะ
พ่อรถเพคะ ลงมาข้างล่างก่อนเถอะเพคะ
ลบแค่มาหาว่าอะไรค้ำคอเสด็จย่าอยู่ ลบจะช่วยเอาออกให้
อะไร อะไรค้ำคองั้นเหรอ
อุ้ย
ศักดิ์ศรีไงพระเจ้าค่ะ เขาว่าเสด็จย่าทรงศักดิ์ศรีค้ำคออยู่ไหนลบขอดูหน่อยได้ไหม
โอ๊ย พะลบหยุดหยุดได้แล้วโอ๊ยเด็กดื้อ
ลบขอโทษ
เนี่ย คือเราหมายถึง หายแล้วไม่มีอะไรที่คอแล้ว เห็นไหม
เย้ค่อยโล่งอกหน่อย งั้นลบขอตัวนะพ่อเจ้าค่ะ
อ้าวจะไปไหนไปทำไม
ลบแค่จะไปหาท่านฤาษีเฉยๆ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ
มันอันตรายลูกพะลบ แถมยังไกลอีกด้วย
แม่เป็นห่วงลบคิดถึงลบนะสิ ไม่ต้องห่วงลบหรอกหลานย่าเก่งอยู่แล้ว
พะลบ พะลบพะลบลูก
ขอบพระคุณท่านตาสำหรับพลังที่มอบให้แก่ลบนะขอรับ
เป็นไงบ้างล่ะชีวิตในวังอะ
ก็แปลกดีนะขอรับ คนก็แปลกเสด็จย่าปากอยากใจอย่าง เหมือนจะรักแต่ก็ไม่รัก
<laughs> แต่นั่นแหละที่เขาเรียกว่ามนุษย์ หลากหลายอารมณ์และความรู้สึก ค่อยๆศึกษาไปล่ะ
ขอรับ งั้นลบรีบกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ก่อนนะขอรับ
ไปดีมาดีล่ะ จะเพิ่งไป
ทำไมล่ะขอรับ
จิตอาฆาตมันแรงมาก มันยังไม่ลงนรก นางหมอผี
มันแย่ง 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 ไม่ยอม ได้ไม่ยอม มันไม่ยอม
เฮ้ย เลือด เลือดเลือดอะไรวะนั่น
เลือด เลือดใคร
ก็เลือดนี่ไง
ไอ้ ไอ้เป็นอะไรลูกไอ้เป็นอะไรลูกไอ้เป็นอะไรลูกไอ้ไม่ยอมไม่ยอม
อุ้ย
แม่แช่มตื่นแล้วเหรอ นี่ตะกี้เขาเอายามาให้กินหน่อยจ้าจะได้ดีขึ้น
อย่ามายุ่ง
แม่แช่มเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้พวกไร้ปัญญา ขาดข้าก็ไร้แขนขาหน้าอนาถ
ชมถามว่าแช่มเป็นอะไรจ๊ะ
บอกว่าอย่ามายุ่งโอ้โหน่ารำคาญ
เฮ้ยนี่ แม่หมอใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
แม่หมอ แม่หมอจริงๆเหรอจ๊ะ แม่หมอกลับมาช่วยมองฉันได้ใช่ไหมแม่หมอ นางคณิตถี ทำตามที่ข้าบอก ฉันทำทุกอย่างเลยแม่หมอบอกฉันเลยฉันทำทุกอย่างเลยข้ายังช่วยมันตอนนี้ไม่ได้ แม่หมอ ถ้าแม่หมอจะให้ฉันทำยังไงลูกจะตายอยู่แล้วแม่หมอช่วยไอ้ด้วย ปล่อยมัน ให้มันอยู่แบบนี้ดีแล้ว
ฮะพระลบไม่กลับมาเหรอ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า เดี๋ยวลูกจะออกไปตามหาที่กระท่อมท่านฤาษีเดี๋ยวนี้แหละพระเจ้าค่ะ
โอ้ยบอกแล้วว่าอย่าออกไปอย่าออกไปดื้อจริงๆเลย
ขอเดชะพระอาญาเป็นพลเกล้า มีผู้หญิงที่ชื่ออ้ายกำลังจะตายอยู่ในคุกพระเจ้าค่ะ
ไอ้
ไอ้ลูก ไอ้ลูก
ไอ้ ไอ้
เอ้ย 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 ช่วยไอ้ด้วยนะ น้าสำนึกผิดแล้วจริงๆช่วยไอ้ด้วยนะ
เจ้าพี่เพคะไอ้ดูท่าไม่ค่อยดีเลยนะเพคะ เอ้ยว่า พาไอ้ออกไปรักษาก่อนไหมเพคะ
ไม่ ถ้าจะตาย ก็ให้ตายไปเลย ขนาดเอื้อยจะตายพวกมันยังไม่สนใจกันเลย ไปเถอะเอื้อย
พูดแบบนี้แต่ว่าจะไม่ช่วยกันใช่ไหมล่ะ
พอกันที ข้าจะสั่งประหารพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ ไม่รอตาม
ผิดแล้ว ข้าต้องการเจ้าไม่ใช่ต้องการมัน ป้องกันผิดคนแล้ว
เจ้าพี่ ดูท่าน่าจะไม่ดีแล้วนะเพคะ ออกไปก่อนดีกว่าไหมเพคะ
ไปเถอะ เราต้องรีบไปหาท่านฤาษีไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร จี รีบไปบอกทหารเตรียมมาให้เราด้วย
เพคะ
กลิ่น เราฝากเอ้ยด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเพคะ
อย่าเพิ่งถามเราไม่
เจ้าพี่ เจ้าพี่เป็นอะไรเพคะเจ้าพี่ได้ยินน้องไหมเจ้าพี่เจ้าพี่เพคะ
เราหนีกันก่อนเถอะเพคะ
มานี่
เจ้าพี่ เจ้าพี่
ออกไปจากที่นี่ อย่าให้ข้าเห็นหน้าเจ้า ไม่งั้นเจ้าตายแน่
เจ้าพี่เจ้าพี่ปล่อยน้อง
มานี่
เจ้าพี่เจ้าพี่ เจ้าพี่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะเจ้าพี่ฟังน้องก่อนเพคะทรงมีสติหน่อยสิเพคะ
เงียบ เอากุญแจมา
นี่พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ พวกเราบอกให้ทุกคนหนีไป
แม่หมอแม่หมอมันมาแล้วแม่หมอได้ผลจริงๆด้วย
เจ้าพี่ปล่อยน้องนะเพคะเจ้าพี่ ปล่อยนะจ๊ะ เจ้าพี่เจ้าพี่ ตื่นสิเพคะเจ้าพี่ อย่าให้มันควบคุมเจ้าพี่ได้นะเพคะเจ้าพี่ได้ยินน้องไหมเพคะ
เงียบ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่ นาคณิถี ปล่อยเอื้อยไปเถอะนะจ๊ะ
มาคณิถี
นาคณิถี
ช่วยด้วยจ้าทางนี้ทางนี้มาแล้วมาแล้ว
เจ้าพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า ขอบใจจ้า เดี๋ยวแม่หมอเอา เสร็จพิธีแล้วคือร่างเมียข้ากลับมานะ
เออนะข้าคืนแน่
จ้าจ้าจ้า
เจ้าพี่ ลบ ลบ ลบอย่ากลับมานะลูกลบ ลบได้ยินแม่ไหมลูกอย่ากลับมานะ ลบ อย่ากลับมานะลูก ตายแล้วบัลลังก์อันทรงเกียรติของพาราณสี
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของลูกโดยสมบูรณ์ ทั้งวัง ทั้งองค์เหนือหัว ทุกอย่างอยู่ในกำมือของลูก ได้ยินชัดไหมจ๊ะ
ได้ยังไงกัน
เอ็งต้องทำพิธีแทนข้าไปก่อน
นี่มันอะไรอะแม่หมอ ฉันไม่เข้าใจ
คราวนี้เราจะเอามันลงนรกให้ได้
เอาสิข้าไปด้วย
มารับท่านตา
อ้ายเป็นคนรักของลูกต่อไปนี้ถ้าใครกล้าแตะต้องตัวอ้ายเราจะไม่ไว้ชีวิตใครหน้าไหนทั้งนั้น
พรหมทัต
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย